มองผ่าใส่ตัว
หาเนี่ยขึ้นแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไอ้มุมนะขึ้นขี้เล็กให้นะไอ้าย
มองเขาผ่าต่อสัตว์นี่เขาว่าเอ้า
ขึ้นขี้เล็ก
อืม
บ่บ่
ผู้น่ะลายทางเทิงขึ้นแน่น้ำ
แห่งแพ้ต้นไม้ครับ
เคยหา
<laughs> คือยิ้มคือยิ้มแบบสิ้นหวังทำสิได้กินน้ำอยู่วะนี่
ต่อยเอาซะ
ต่อยบ่ได้ทำเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพายายคุณออกมาเยี่ยมพ่อเฒ่าพี่
สบายดีพี่น้อง
ไปดีมาเยี่ยมคุ้มไม่เผินผ้ามาเยี่ยม
น้อง มาผัดอัน
ใช้ไม้นะ
แม่น้องดำได้ลูกผู้หญิงพี่น้องบัดนี้
ต่อยได้
ได้ลูกแม่ยิ่งมานี่นะพี่น้องเอ้ย
ได้บ่
มาเยี่ยมน้องพี่น้อง
เหลือมุกเหลือใจบ่ซื้อมาไว้ก็บ่ได้ใส่
ยืนยืนย่างมึงดู ย่างมึงดู
จะได้ผู้หญิงคือบ้านคือเมืองก็บ่ได้เอาสูตรแม่หญิงมาใส่ให้ซะ
หน้า
มาเยี่ยม
ใส่
ก็ยังผู้
พ่อเฒ่า
แล้วแล้วกัน
ยิ่งอยู่ได้
พี่น้อง
ยิ้มฮันดีนะฮันดี
ใส่แล้วแล้วก็มุมมุมนี่ก็ได้ลูกแม่ยิ่ง
เฒ่า อาการมื้อนี้เป็นจั่งใด
โอ้ยเจ็บในท้องนี่แหละมัน
เจ็บในท้องพี่น้อง
เล็กน้อย
หน่อยคือหน่อยหลายคือหลาย
เกี่ยวกับโปรตีนบ่เห็น
ครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ตี
ครึ่ง
เจ็บนะ
ถ่ายรูป
เจ็บครึ่งหนึ่ง
มื้อนี้นะ
มันก็บ่น้อยแล้วเนาะครึ่งหนึ่ง
ก็ว่าหน่อยก็บ่หน่อยก็ว่าสิหลายก็บ่หลายครึ่งโลด
แต่ว่ามันหุ่มๆไปเรื่อยๆเนาะ
มันบ่ม่วนเนาะอ้อแล้วก็
แต่ว่ามันหุ่มๆไปเรื่อยๆ
อะไร
ลูกสาวข่อยกัน
ถ้าแทงกับตอดกับแบบใส่เสื้อแดงแดง
หักเขาได้สักกินแซ่บอยู่แต่ว่าเขา
สิกินมันยังเป็ดกินไก่หั่นแหล้ว
อืม กินแซ่บอยู่
เขาก็กินแซ่บอยู่หักเจ็บในท้อง
อะไรนี่นะ เหยียบมันเข้าไปโลด
อืม โอ้ยไก่สิเมา
เจ็บอยู่เซิงได้นะ
นี่แหละนี่
บ่อยหน้าอัน
ท้องพี่น้อง
บ่ อันเบา
นี่ต้มงามไก่เรา
เบาเตียงไปถ่าย ถ้าหายที่เราลายโลกก็ได้
จอกอันนี้บ่เก็บได้จอกอันนี้บ่ ให้จอกอึกนี่
อืม
นี่
เออมันก็สิหัวใจแล้วเนาะ
คือหักอัน
เปลี่ยนใหม่แล้วบัดนี้ สงคาเดียวบัด
ว่าเอง
อ่ะ
เออเป็นนุ่งนะ นุ่งนุ่งจงมือหุ้มกับคาเดียว
เฮ็ดไปละบาดนี่ลูกเขามื้อนี้อู้ย
ก็ดีได้ราคาก็ดีเมียทยา
ขาเดียวกับบ่นุ่ง คนมักแนวนี้
มันคอยละก้นมากนะคอยเอาไปขายโหลดได้ก่อนนะ แถมที่ดินน้ำอีกสองร้อยโลโล
โอ้ ยลูกสาวค่ะ
อืม
พูน
อืมโอ้ย
สื่อบ่แพง พูน
อีนิน
พูนเฮ้ยเฮ้ยลูกสาวค่ะ
มื้อใดขี้มูกนะอีนินผู้ย่อยลงมาจะเป็นยวงซะบ่แม่นซะอันนะ บ่แม่นย่อยซะยวงใหญ่ อืม
แล้วก็
นุ่งแรกอะไรเงี้ยนี่มุ้งมุ้งมือลูกลูกสาวกูนี่
ย่าง
เหงาพุงนั่งไว้ก็ได้
พุง
ไว้เตะตะกร้อซะ
โอ้ยยังบ่ไหวแล้วยังไปไว้อีกโพด หน่อยก็สิได้ขี่ไว้
ตั้งมานั่ง
นางได้ไหมตังมานั่งกับนางคือเก่าเขาบ่ถึง เหาะพุ่งเขาว่า
เออนางตังบอก
หยอก็บ่ได้บ่หยอก็เจ็บบ่
บ่นั่งคือบ่ได้ เจ็บขึ้น
นั่งอยู่นี่เฮิงเติบเลยเด่น
เออ
ย่างซะ
แกะมัน
จะว่ามื้อนี้บ่ได้ลุกเลยมื้อนี้มีแต่นอน
จริง ล้ม
นอน เล่นโทรศัพท์ ใครๆแหน่
เยี่ยมยัง
นั่งไปนอนไปหั้นแหละเนาะบ่ได้มันบ่เจ็บตัวเองก็เฮ็ดไปหั้นแหละ
อืม
<laughs> เฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
ไปไหลไข่ไหมลูก
คันนั้นรู้จักจะว่าจกออกมาไปถิ่มเนาะเอาแต่มันเจ็บ
อืม
บ่แม่นว่าจกไปถิ้มนะอยากเอามีดแซะเบิ่งและแล้วแล้วเอามีดขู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 ด
ไปไหลไข่ไหมลูกหล่ะ
คันแนวผ่าได้หมอเขาก็ผ่าแต่
เบิ่งคัก
สังเกตได้พี่น้อง
ว่า
ๆไส้ก็เอามาปีน
ลูกสาวแม่น้องดำนั่น
บ่ได้มันเจ็บบ่
ไม้ปีนคักๆจะเอาเข้าไว้คือเก่ามันเป็นแนวใด
พูนสิซบเขาอีแหละ
มาล่างบ่
เอาเสือเป็นสูงบ่
เอามาล่าง
โอ้ย
โอ้ยมีด
ถ้าเจ็บ
จับออกมาขูดคักๆนี่นะไส้ก็ได้
ถ้าเจ็บว่าหาได้หากับก้มหมู
อืม
คำนวณมาเด็กบ่ได้ หากับหมูเมียนั่นนี่กลางคืนคือว่านั่นเจ็บนั่นเจ็บครับเฮ็ดอยู่แนวนี้ <laughs> ว่าบอกแรกพากูไปแน่หาหมอเนี่ยนี่ว่าไปปากูเมียมึงบ่อยากเบิ่งกูก็ไปปากูเมียน่ะบัดกูตายกูมันไก่พี่ภาษาได้กูตายกูสิค้านกูไป
กระบาดเนาะ
เอา
ตายยังสิคานอยู่โอ้ย
ว่าอยากเจ็บแค่ค้านไปตายอยู่พี่ภาษาแล้วแหละมันไก่
โอ้ย ไอ้เนี่ยที่นี่เลยเนาะ
มันบ่มีผู้เอาไปบ่
เออ
อันนั้นแม่ยายคูณขึ้นนะ
โอ้ยมันบ่ยักย้านเด้หมู่เว้ย
เออ
เอาได้ได้มันบ่
ของนางแจ่ม
เอาบามุงบา
มีความ
มาหานางแจ่ม
มุง
บ่มีความสามารถ
ขึ้นแน่เฮ้ย
มามุมแล้วเคยเห็นพวกใหม่
งามแต่แท้เนาะไปหากับยายมื้อนั้นแดง
โอ้ย นั่นต้นไม้เนี่ยมาไม้นะสิต่อยให้อยุคันไม้นะ
ไปถอดเอาไปได้เฮ้ยน่ะใหม่ได้น่ะ
มันขึ้นแล้วย่อมว่าเอาลีขึ้นไปเลยขามันอยากสั่นแล้ว
แต่เราไปเบิ่งเขาเห็ดกันเนี่ยเราก็ยังขึ้นบ่ได้ลงไปซื่อๆจับไปนี่
โอ้
ก็จ้ะ
มีแต่ไปยืนไปยัง
อือ ก็จ่อยอยู่พี่น้องเนาะพี่น้องคนผัดนักนักเวียกแหน่
อืม
เฮ็ดน้ำมัน เป็นได้มันเอาไปขายแล้วบ่
ขายแล้ว
อืมได้จักโลดขุดแล้วเบิดแล้วบ่จั่งได้เป็นนี่
เชิงหัวนะนะ
จ้างเขาไถให้
เห็นบ่
ไถมันนะแล้วพอพอดีอั่นไถแล้วเก็บมันแล้วแล้วจั่งได้เป็นนี่
เก็บบ่แล้วซ้ำ <laughs> ได้นอนอยู่กลางสวน
นอนซักดืดๆอยู่กลางสวนน่ะ
<laughs> ปล่อยลูกเก็บผู้เดียวจนสิเที่ยงจั่งได้ลูกเก็บนำลูกมื้อเก็บนำลูก
อันเกี่ยวอยู่ใน
เอ
มื้อ
อ
ทางรอดออกรอดเข่านะ
สุดท้าย
มีแต่หมอน้อยนั่นเก็บโอ้ยก็ว่าไปทางใดแล้วเมื่อบ่ได้น่ะ
เชิงเอวนะเฮ้ย
ว่าเข้าโรงเรียนว่าสิมามื้อนี้แล้ว
โอ
ยังบ่เห็นมาอยู่
้ โอ้ค่ำพู้นแล้วค่ำจักหน่อยพู้นแล้วโรงเรียน
ย้านบ่ได้มาอยู่
โรงเรียนใหญ่เราก็สิเลิก
ว่าว่าเราเซ็งแล้วเราสิมาเด้ออีพ่อก็ยังบ่เห็นมาอยู่
มึงอย่ามามองกูกูได้ลูกช้ามา
อืม
ของเขาเซ็งแล้วมื้อนี้เด้
นี่
อืมเสียงภาคเรียน
นายไง
หือ
มึงอย่ามองกูกูได้ลูกช้ามานี่นะ
เอาโลด
พูน
เขาบอกว่านำอีโลดผู้หนึ่งอีนิน
พูน พูน
อีนินเอ้ยโอ้
ๆอีนินปับบินอีนินปับบิน
โอ้ย
ตัวนี้
แล้วสิเฮ็ดชื่อเธอมาได้กับสูตรนี้ตั้งแต่มาน
เออมันมีอันนั้นมันมีบดแดงจะพอเธอบ่กิน
เขาเก็บมาให้ว่านนี่
ฮะ ขึ้นกกใหม่บ่ได้
บ่มีขึ้นบ่ได้เลยสั่ง
มานี่แหละมาจอบพ่อเฒ่า
ขึ้นกกใหม่บ่ได้
อันเด้คนขึ้นก็ได้
สิมาหาขึ้นขี้เหล็กหายได้เย็น
เออ
ขึ้นขี้เหล็กให้แหน่พ่อเฒ่าไอ้มุมเราขึ้นบ่ได้
ไอ้คุณนี่ตีขึ้น
ตากูเลยไปทางไหนวะ
ไอ้คุณ
ขึ้นให้เฮาแหน่จ้านะ
ไอ้คุณ
หึ
ก็ขึ้นตี
ขึ้นมาได้ได้จังว่าหาผู้นั้นผู้นี้
ป้าโถยายคุณน่ะขึ้นพะเนียงรถไถน่ะก็จะลงมาแล้วกองอีเลดอยู่
ใส่กรุ๊ปล่างกันได้จังขึ้น
อืม
หัวเข่าก็เจ็บตามสิไปยื้อขึ้นได้บ่แบบนี้นี่นี่นี่เบื้อง
เอาก็ยังบาดจะเก็บมาก็เจ็บ
นี่อยู่นี่เฮ้ย
เนี่ยข้อเฮานี่ฮะก็เศร้านี่
นี่นะนี่นี่
ข้อเฮานี่
อืมน่ะหลั่นคือโหลด
เจ็บแต่ว่าเข่ายังว่านี่น่ะ
อืมเจ็บหยาเลยมันเสียเบื้องนี่เศร้าเบื้องนี้เบื้องนี้เศร้าเบื้อง
อ่า
โอ้ยอยากได้เกิดอีเลยลูกสาวคุณ
นี้ เปลี่ยนกันได้
ตายลูก
เปลี่ยนเบื้องเจ็บอยู่
เบื้องเดียวนี่แหล้วข่อยหักคางคางเบื้องนี่นะข่อยอันเข่งบี้แข้งนี่
อืม จอง เบิดจองเอานะ
อีนินอีนิน
เจ็บหัวเข่านะเจ็บเบื้อง
มีสอง
ใช่พ่อเฒ่าขึ้นขี้เหล็กให้พี่น้องเอ้ย
เดียวคางเบื้องนั้นนะเจ็บ อันนั้นเข่งในบี้แข้ง
ที่ขางทั้งนี้มันลายนะกิเล็ก
น้องชายเจหนวด
เรียนน้องชายเจหนวดพี่น้องเลย
น่ะถึงว่าว่ามุมนี้งาม
อืม
น้องชายเจหนวดน้องพอตะบ้านอีกแล้วเนาะแม่นบ่อ้ายแล้วเนาะอ้ายอ้ายเฮาก็ลืม
อืม อายบ่ เออ
ข่อยบ่อายนะได้
ท่านบ่แล้วว่าเฮา
เจอเฮานี่แล้วไหลออกมาเบิด
อ้ายอีแหละ
เลยมาก่อนบ่
<laughs> ว่าไหลออกมาก่อน
ให้เขาบอกโลกว่าไปไป
พูนจังว่าผู้เชี่ยวชาญไอ้มุมขึ้นแล้ว <laughs> ทั้งนี้น่ะขาสั่นขึ้นบ่ได้
บักอัน
บ่ได้
ไผผู้ถามเพิ่น
ได้เรื่องอยู่แล้ว
แค่ความสูง
บักกันแรกกันใหญ่บักอีร้อยกันใหญ่ว่าเออกันใหญ่เบิดนั่นแหล้วว่าเขากระดูกใหญ่บักโลและน้อยแม่บักเบียบอกละมาแต่ห้วยบ่น้อยเห็นได้เพิ่นว่าเขาเกิดมาก่อนเขากินนมเบิดปะเฮาเพิ่นว่า
เทิงหัวโตนะเฮ้ย งาม
<laughs> เฮาละน้อย
อันนี้ค่ะเขาเกิดก่อนเขากินน้ำปลา
อ่ะนั่งลงนะพ่อเฮ้ยนั่งลง
ให้แม่มึงเอาอีกผู้หนึ่งเด้อ
เอามี
เอาอีกผู้หนึ่งนำผู้หญิง
เอามีหญิงบ่
อืม
อุ้ยมีหญิงบ่ได้ก็เอามาซบเอาแน่นี่เอา
อืม
ตาครับ
แกงกี่เด็ก
มันจะคำก็แม่ฮัม
อ่าโถ่พี่น้อง
เมื่อเมื่อสิบเอ็ดคำหยาเลยไปเลยแหละ
มันมาแล้วมันตั้งแต่ทำให้เบิ่งพูดแจ้ง
ฮะตกกระหมักเบิ่งบ่
โอ้
ไปนั่งเบิ่งอยู่ไสน่ะ
ฮะ
หน้าเวที
เออ
โอ้คอหมอลำเรื่องคือกันแต่ว่านี่
แจ้ง
บ่ได้แซว
ได้
บ่ได้แซวหน้าห่านบ่
เบิ่งน้ำเรื่องเจ้าบ่ได้
บ่ได้เข้าไปพ้อนแป้นกระดืบนำเขาเจ้าบ่
เนาะ เบิ่งน้ำเรื่อง
ปลาหอยพวกมาไล่เพราะว่า
หัวใจมักหมอลำอยู่แต่ว่านี่
เห็นว่าผู้เดียวมาหมู่กูบ่
เออเห็นว่าคนป่าคนดงก็ดิ
บ่ได้มาคุยแต่ว่าบ่
ใจหมอลำอยู่ได้ซะเนาะนี่
บ่
ขณะนั้นได้
บ่ได้มาคุยแต่ว่านี่บ่
<laughs> ยามยามบุญยามศีลเด้อก็ยังไปเบิ่งหมอลำอยู่หั้นเด้สอดแจ้งเด้อว่ะ
ยัง
จนว่าอยู่อยู่อันเฮือน
เธอบ่ได้ไปเธอน่ะ
อาศัยไปเฮือนไปเฮือนแรงไปก่อน
หมดคณะใหญ่ๆมาแต่ใต้เขาคือบ่อยากย่างเนาะ
ขี้ขาวก็ยังเสมอนี่
ซีด ดองลุงดูนะเท้าดูนะ
โอ้ อันนี้ก็ระแบงมาให้ยังบ่ได้มีไปกินอยู่ในตู้เย็น
ซื้อให้เขาเมื่อคันมีโหลดก็สิเขาเมื่ออยู่มื้อนี้ก็บ่บ่มีโหลด <laughs> บ้านยาก
บ่พึ่งเขาเมื่อดอกพักผ่อนซะก่อน
คันยางมันก็บ่ฮอดดอก
แข็งแรงกว่านี้ซะก่อน
โอ้ย ลูกสาวเปิดแล้วมาข้านกับคุกคุก
โอ้ย อีนิน อีนินเอ้ยแน่พูพี่น้องความดื้อของมัน ความแสบของมัน บักอึ่งกับยิ้มน้อยไปไสแหละ บ่ แต่พอยินเสียงจอแจจอแจอยู่ข้างแนมน้ำลบน้ำท่านบ่ทัน <laughs> มันอยู่เสิงทางโค้ง ลงไปขวดมันพี่น้อง ขวดมันแล้วก็มาพานแล้วก็ตาก สี่แดดพู้นแต่ว่าเขาเจ้าจั่งให้ขายนี่ สามบ่อืม กิโลเท่าไหร่นี่เฮ็ดตะแตด
อ่ะ
ลงอีกแหละ
คือว่าได้ยินเขาว่าสี่พันเลยเนาะ
เออเฮาก็ได้ยินว่าสี่พันนั่นแหละ
เขาอยากสั่นว่าสี่พันป้ายว่าเขาปลูกมาแล้ว
แน่ลงสามพันแปดอีกแล้ว
แล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
ขวดน้ำมันทันเด้อจังหน่อยลงสามมันสามถ่วนได้อบัดนี้
ตามตัวไปแล้วบ่มาซ้องอีก
ช่วงมันขึ้นช่วงมันขึ้นสี่สี่แปดน่ะบัดขายนำบ่ทันนะ
แล้วนี่สองพันสองพันเก้า แล้ว
เจ้าสิมายุดสามพัน
ขอบคุณหลายๆ
ตู้เย็นนะหูใส่ถุงยางแล้วเขาตู้เย็นนะนะ
เนาะงามเนาะ เขาตู้เย็นแล้วนี่นะ
อุ้ย
ดองต้มหญ้า
อย่าเปิดน้ำ
ข้าวมาต้มน้ำมันหล่นหญ้าข้าวเขาแล้ว
น้ำมือ น้ำมือมันสิบ่อื่นเนาะ
มันบ่มันหล่นอืม
เออน้ำมือมันสิบ่อึดอะลี
ต้มแล้วใส่ถุงยางบ่
รอบมึงแม่อีกจักอันอันนี้นี่
ข้าวสิใส่ตู้เย็นไว้ต้มแล้ว
อีกจักเดือนจักครึ่งเดือนนี่
ต้มแล้วใส่ถุง
เบิ่ง
อยู่
ยางเอาเข้า
ว่าบ้าน
ซังใดก็สิ
ตู้
กับแกง
กล้าๆคือกัน
มื้อแล้วก็ยาโอเนาะ
มันยังโป่งไว้หั่นน่ะ ใส่เสียเฮือนเพิ่นเลยเด้อ มื้อนั้นก็แม่ใหญ่น้องคอม
อืมมาเอา
มาเอา
ว่านี่เต็งลงมาฮอดแต่เฮือนอีแม่ฮะเต็งกลับขึ้นเมื่อเพิ่นเอิ้นถาม เป็นอะไรบ่กว้างเพิ่นว่าหมอกว้างน่ะเป็นหาคอยบ่ได้ลงฮอดว่ะ
ไปยากมายากเราก็ได้เนาะ
มาเจาะคนโซ่มาได้บักผักขี้เหล็กนำพี่น้อง
เจ็บหัวเข่าหัวคาคือเฮา
อาหารแลงอีกเพราะว่า
แต่อาหารแรงอีกพี่น้องบ่แม่นแรงดอกอดเอามื้ออื่นมื้อ
ยันเท่มากเลย
โอ้โหน้ำมือมือ กายเลยบ่ได้กิน
เออหมอนี่เนาะ ปวดแยงแล้วผัดข้าน
เดี๋ยวยันเท่มาก
กุ๊กก่อนนะปู่ที่ดี
เฮาน่ะกินคู่มื้อก็ได้เฮาน่ะ
อู้จะดังหัว
พู้น
ผักขี้เหล็กนะ
สุขภาพเพิ่นแข็งแรงแท้เดะ
<laughs> นั่นแหละยังวะคันขาดสุขภาพ
อันมักแกงมักข้าวเบื่อคือหยังนี่
อืม
บัดสิตายเพิ่นนอนคางอยู่โอยโอย นี่แหละเขาว่าบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาหมอห้ามก็บ่ฟัง
อืม
กินจนเบิดอิหยังก็ดีกินจนไปบ่เป็น
หมอบ่ให้กินแกงหน่อไม้ประทานบ่แกงหวายบ่
<laughs> คันเราเป็นหมอเจ้าอยากหยังเจ้าก็กินจนจะตายเจ้าสิบ่ได้กิน
เออ บ่ต้องหามบ่
แกงหวายได้ทานหมอ
เออ เลาบอกอั่นท่านหมอแววบอกว่าบ่ให้กินแกงหน่อไม้เพิ่นไปถามแกงหวายข้อยกินได้อยู่บ่แกงหวายเพราะว่า มันก็ประเภทเดียวกัน
ก็เห็นหวายในทาน
ใส่กระเบือเนาะ
เออ
ไปได้เนาะ
<laughs> คันเราเป็นหมอเราก็สิบอกเลาว่ากินโลดเจ้าอยากหยังก็เจ้าจะตายเจ้าบ่ได้กินคันเป็นแนวนี้
อย่าใส่ขุนเด้อเราอ่ะ เราอ่ะกินได้ได้หวายน่ะกระเพาะน่ะมันคะแนนจะใส่ขุนเราอ่ะ
<laughs> เออ
อืม
แต่แต่แม่อยู่กำยังเอาไปต้มเราอ่ะ
อัน คะแนนมันจะใส่คุณแสดงว่ามาใส่กระเบื้อ
เออ
ให้ต้มกินโลด
โอ้ยเพิ่นอันน่ะมานางเอ้ยความดันกูขึ้นร้อยหกสิบอันกระเพาะกระเพาะก็ขึ้นอิหยังก็ขึ้นเจ้าก็ขึ้นไปเห็นแกงหยังอันนี้แกงหวายว่าซั้นเอามากินน่ะแม่ว่าซั้นป้าเราก็กินแล้วโอ้ยจะแม่นสาดเนาะ <laughs>
ก็มาเนาะเขาขายวายเห็นแต่ขาไปก็ถามไปแล้ววะกินได้บ่แกงวายถาดหมอวะ
มั่นใจเมียนบ่อยากกินนะบ่
ตะวัน หน่อไม้นั่นเป็นปีพุ่นเด้อไปตัดสุกรแล้วก็บอกแล้วหน่อไม้ไปเราเห็นยังว่านั่นนะเราว่า
อ่า
กินแค่หน่อไม้เด้อเราว่ากินแล้วว่านนี่ถาดหมอเอ้ยว่ะ มันไข้แน่เลย
ใช้ยาพักเล็กงั้นแม่น้องดำพี่น้องนี่นี่นี่
หากสิค่อยดี
มันไข้แน่เลยได้
งามแท้นี่
ขึ้นพี่น้องเอ้ยฮะ
กินว่ะว่ามันสิบ่คืนว่ะ
อืม
โอ้ยเราเป็นปีพุ่น
พี่น้องเอ้ยเราก็สิได้ลาคลิปไว้ส่ำนี้อาการเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นแล้วต่างแต่ว่ายังเจ็บในท้องเนาะก็สิค่อยๆดีไปหั้นล่ะพี่น้อง
มันก็บ่ดีโลด
หากอันเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้ให้ยามากินบ่แต่โรงหมอสวรรค์เราก็ลืมถามเจ้า
หาย
เบิดแล้วบ่
ยังอยู่ จักเม็ดวะยังสองเม็ด
กินให้มันถึงเวลาเวลา
ยังสองเม็ด
สี่แล้วยังสี่เม็ด
อืม
โอ้ยหอมมันเลยเนาะ
ยังสี่เม็ด เขาเจ้าก็ให้ยามากินอยู่พี่น้อง ฟังไปหั้นแหละมันหักสิค่อยเซาไป
เจ้าอีดอก
เศร้าแล้วเว้ย
อืม
บ่เศร้าสิไปใส่
เป็นน่ะมันง่ายเซาน่ะมันยากมันก็สิค่อยค่อยไป
เออ คันมันมีแนวหนึ่งและแนวหนึ่งโลด
อืม
มันก็มาโฮมกันนั่นแหละ
ก็หลายอันหลายแนว
เป็นละสำบายเด้อ
เออบัด
กินแกงหน่อไม้เมื่อยามแมลงสำนี่บ่กินแกงหน่อไม้ คืนบ่ได้นอนเบิดคืน
คันได้เป็นแนวหนึ่งแล้วมันอันมีแนวโฮมแล้ว
ข้อยก็แกงเฮ็ดบดว่าหั่นน่ะจนได้ไปฮอดปากช่อง
ข่อยนะ
เออ เฮ็ดบดเพิ่นอ้อนเนาะช่วงเกี่ยวข้าวน่ะ
อิหยังก็โฮมบ่
ยังก็โฮม
โฮมเขาเด้อ
อิหยังก็โฮมอิหยังก็มากเลย
เฮ็ดบดน้ำหมอก
ก็แซ่บเลย
โอ้ยเออใส่ไปเต็มบักเลย
โฮมก็บ่ฮอดย่านเฮาก็บ่เป็นหยัง
นอนก็บ่แตกบาดนี้คือว่านั่นเจ็บนั่นเจ็บ
คันเป็นนะข้าวเดียว
อืม
คันเศร้าสามมื้อยังบ่เศร้า
โอ้ย เจ้าอย่าไปคิดหาเขาว่าสามมื้อนะ
แม่น้องดำเจ็บคอยังสามมื้อยังบ่เศร้า
เป็นเดือนก็ยังบ่อยากเซา
<laughs> เจ็บปะเจ็บอันหมองใจสิขาดแล้ว
เป็นเดือนมันก็ยังบ่อยากเซานะ
อืม
ใครอยู่บ่เจ็บหมองหัวใจ
คันเป็นน่ะมันสิพอมื้อหยัง
อืม อ่าพี่น้องเอ้ยลาคลิปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดี